Richman Shop บริการเติม Gem ราคาถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมผ่านระบบทางการของตัวเกมใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี ในการเติมสะดวกรวดเร็ว แล้วยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายที่สามารถเติมได้อาทิเช่น พับจี Free Fire อาร์ โอ เอ็ม Valorant สนใจติดต่อเพียงแอดไลน์ at Richman Shop อย่าลืมพิมพ์แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับผมเอ็มนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอธิบายอุปกรณ์ในส่วนของ charm ว่ามันคืออะไรทำไมเราถึงจะต้องใส่มันและมันจำเป็นด้วยหรอคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำคุณผู้ชมให้ได้ฟังกันถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปชมและไปฟังกันเลยครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ charm หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเครื่องรางก็ได้อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับจะช่วยเพิ่มความสามารถในส่วนของพลังป้องกันและพลังโจมตีรวมถึงเพิ่มระยะเวลาในการแปลงร่างของ Battle Mode ให้นานขึ้นอีกด้วย charm จะมีทั้งหมด ห้า ชนิดแต่ละสายป้องกันต่างๆ แน่นอนว่าจะเพิ่มความสามารถ status และความสามารถให้ตัวละครของเราตามชนิดของประเภทของ charm ที่เราใส่นั่นเอง แต่ละชนิดจะมีระดับสูงสุดอยู่ที่ระดับ เจ็ด นะครับ เมื่อถึงระดับ เจ็ด ทุกสีจะได้พลังโจมตี ยี่สิบเอ็ด หน่วย All Skill Amp สามเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มระยะเวลาแปลงร่างอีก สิบ วิครับวิธีการเพิ่มระดับนะครับเราก็สามารถทำได้ง่ายๆที่ เอ็น พี ซี โคอี้ที่เมืองพอลักเลย ทุกระดับที่ทำการอัปเกรดมีสิทธิ์ที่จะล้มเหลวตั้งแต่บวกหนึ่งขึ้นไปครับเพราะฉะนั้นระวังด้วยนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่า ห้า ชนิดนี้นะครับมันทำอะไรได้บ้าง สีที่หนึ่งนะครับสีเขียวช่วยเพิ่มค่า Resist Critical Damage ทำให้ศัตรู Damage ลดลงเมื่อศัตรูตีติด Critical สีที่สองนะครับสีแดงช่วยเพิ่มค่า Resist Skill Amp ทำให้ damage ต้นของศัตรูที่โจมตีเข้ามาลดลง สีฟ้าช่วยเพิ่มค่า Resist Crit Rate ทำให้เพิ่มโอกาสที่ศัตรูเนี่ยจะทำให้ตีติดคริน้อยลง สีม่วงช่วยเพิ่มค่า Ignore Penetration ทำให้ศัตรูที่โจมตีเข้ามามีค่าเจาะเกราะลดลง สี่สีนี้นะครับสังเกตได้ว่ามีแต่ค่าพลังป้องกันที่เอาไว้กันผู้เล่นเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าเอาไปใช้ใน dungeon เนี่ยคงจะเปล่าประโยชน์นะครับ อันสุดท้ายนะครับสีเหลืองช่วยเพิ่มค่า Damage Reduce ทำให้พลังโจมตีที่ศัตรูโจมตีเข้ามาหักล้างไปตามค่าระดับที่เรามี เช่น Damage Reduce หกสิบ ศัตรูโจมตีเรา หนึ่งร้อย เราก็จะโดนแค่ สี่สิบ ครับ อันที่ห้าเนี่ยแหละครับที่ผมมองว่าเป็นกลางที่สุดแล้ว ใช้ได้ทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะไปลงสงครามหรือแม้กระทั่ง พี วี พี ครับผม ไอเทม charm นะครับจำเป็นหรือไม่ในการเล่น อันนี้ต้องบอกกันตรงๆว่าจริงๆแล้วถ้าเราเน้นในการเก็บเลเวลหรือว่าลง dungeon หรือแค่ฟาร์มไอเทมอาจจะไม่ต้องการ charm มาใส่เลยก็ได้ เพราะค่า status ที่เพิ่มมาให้มันอาจจะไม่ได้ส่งผลมากสักเท่าไหร่ แถมราคาแต่ละขั้นในตลาดนี้ก็แพงจนหูฉีกเลยครับ แต่ถ้ามีกำลังทรัพย์หน่อยก็จัดมาแค่บวกสามก็พอ เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ได้ค่า All Skill Amp บวกหนึ่งครับผม ส่วนเอาสีไหนดี อันนี้ผมแนะนำว่าอันไหนถูกที่สุดในตลาดก็เอามาได้เลยครับ ยังไงอันนี้เพื่อนๆก็ลองเช็คราคาณปัจจุบันได้เลยนะครับแต่สำหรับใครที่ชอบการต่อสู้กับผู้เล่นด้วยกันเนี่ยหรือว่าทำสงครามฝ่าย ถือเป็นไอเทมที่สำคัญมากๆ เพราะถึงแม้ค่า status ที่เพิ่มมามันอาจจะดูน้อยนิดก็ตาม แต่ยังไงมันก็ยังได้ค่า resist ในส่วนต่างๆเพิ่มเข้ามา ซึ่งค่าเหล่านี้นะครับผมจะเห็นผลค่อนข้างชัดเจนทีเดียวเมื่อเกิดขึ้นกับผู้เล่นด้วยกัน ถึงแม้ว่าค่าเหล่านี้จะไม่ได้สูงมากก็ตาม เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบคลิปแนะนำไอเทมในส่วนต่างๆกันบ้างหรือเปล่า ยังไงก็คอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับ เผื่อในอนาคตเนี่ยจะได้ทำออกมาให้เพื่อนๆดูกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันในคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดนะครับ สวัสดีครับ